เกยได้ยินก่อครับ ภัตตาคารซาดิสซ์โฮงหมูตุ๊บอี๊ดตุ๊บอี๊ด อันนี้เป๋นร้านลาบในตำนานนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเปิ้นก็จะขายครัวอยู่ตี้โฮงหมูนะครับ อย่างว่าครับ เจียงใหม่เป๋นเมืองตี้บ่เกยหลับ ของกิ๋นมีกับ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ก่อนเลิกสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อคืนสักตี 1 ตี 2 ก็แวะกิ๋นตี้นี่นะครับ นี่ป้ายเปิ้นนะครับ ตี้นี่เปิ้นจะเด่นเรื่องหมูนะครับ มาดูกั๋นเลย อันดับแรกข้าวนึ่งอุ่นๆ นะครับ วางลูกโดดลงไปแล้วก็ก๊าวลาบหมูคั่วขึ้นมานะครับ จดเลย มา อันดับต่อไปก็คือแอ๊บบักอ่อมหมูนะครับ ถือว่ารสชาติกลมกล่อมนะครับ เมนูต่อไปคือกางหมูย่างนะครับ เหมาะแต๊ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เหมาะ อันนี้ก็ทอดรวมนะครับ มีความกรอบและมีความหอมนะครับ ตี้ขาดบ่ได้ก็คือแก๋งอ่อมเครื่องในหมู แหม รสชาติใจ๊ได้นะครับ อันนี้ก็น้ำพริกกะปิของเด็ดตี้ร้านนะครับ อู้ไปอู้มาก็กิ๋นหลายอย่างครับ ก็กิ๋นกั๋นเลยนะครับ ตี้สำคัญก็คือมีผักไผ่นะครับ อันนี้ท็อปปิ้งบนผักกาดขาวนะครับ เฮากิ๋นไปกิ๋นหลายๆ อย่าง คะกั๋นนี่มันตึงลำแต๊ๆ นะครับ FC ท่านใดบ่เกยไปหรือนักท่องเที่ยวตี้ใค่ฮู้ว่าอยู่ตี้ไหนก็ดูต๋ามกูเกิลนี่ได้เลยนะครับ ผมเซาะมาหื้อเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ต๋ามนี้ดูต๋ามแผนที่ก็ไปได้เลยนะครับ ถ้าวัยรุ่นยุค 90 จะไปกิ๋นก็ตวยต๋ามนี้เลยครับ เพราะตี้เก่าเปิ้นบ่ขายกั๋นแล้ว ถามว่าน้องว่าลำก่อน้อง น้องบอกว่า เอาโมเฮเตอร์เสียงฝนตกมันตึงก้องไงครับ ต้องก็ดูครับ ร้านเปิ้นมีขายนักอยู่นะครับ วันนี้ผมมาเน้นเมนูตี้เป๋นหมูนะครับ ก็เลยสั่งเกี่ยวกับหมูอย่างเดียวเลยนะครับ กิ๋นแมลงตี้เจียงใหม่มีนักครับ ถ้าวันนี้เฮาต้องก๋านกิ๋นเกี่ยวกับหมูลาบหมูซ่าก็ตี้นี่ได้เลยนะครับ อิ่มแล้วก็จดน้ำด้วยนะครับ มากั๋นสองคนกิ๋นตี้เกือบบ่เสี้ยงนะครับ กั๊ดขนาดเลยนะครับ ตี้นั่งเมินก็คือใจ้หยังนะครับ ผมกั๊ดจ๋นลุกบ่ได้นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศร้านผ่อไปก็มีก้าคนลูกค้าเข้ามานะครับ เพราะช่วงแมลงฝนก่ำลังตก อากาศก่ำลังดีนะครับ ใส่หื้อสักโปเนาะ
แมลงแล้วก็ปิด 4 ทุ่ม
เอาใหม่ฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับ ร้านเปิด 4 โมงแมลงถึง 4 ทุ่ม หรือ 10 โมงเมื่อคืนนะครับ ถ้ามาต๋ามวันวาเวลานอนี่ได้กิ๋นแน่นอนครับ จะใดก็ฝากช่องโรงละกรและชาวคณะกำนะครับ ไปกิ๋นตี้ไหนคราวหน้าไปดูกั๋นครับ สวัสดีครับ